เอาเฮีย
เนี่ย
เฮียเก็บขึ้นเออ
งัดจ้ะ
สิคั่วไข่บ่นั่นเดียว
หัวไข่เป็ด
อื้อหือ
ใส่ผักบัวผักชี
ใส่ผักชีลาวกับ
เออ
ผักบัว
เอาเอา
ตื่นกันเลย
อันนี้สิ ก้อยหนูพี่น้อง ลาบบ่
ก้อยหนูก้อยก้อย
ก้อยก้อย
ก้อยคือแหน่คือกระ
อืม ก้อย
โอ
ป๋อม
เป็นตำตำใส่ม่วงนี่นี่
้ ตำใส่ม่วงพร้อม
ใส่บักม่วง
อืม
ม่วงสมอันนี้เราไปย่างมาแล้วพี่น้อง
อย่างมาฟัก
อืม
เป็นฟัก
อืม
บ่หนาวเหรอ
ใส่ต้นหอมโอ้สุดยอดเดี๋ยวในเดือนสิคั่วไข่
ก้อยหมู ก้อยหมู ยับ
โอ้เราข้างไฟไปแล้วพี่น้อง เราตำบักพริกกับตะไคร้ลงไป น้ำฟดบกๆเลยนี่
ปรุงเครื่องแล้ว
ปรุงยัง ปรุงเครื่องไปแล้วพี่น้อง เกลือ ผงนัวน้ำปลาร้า อืมแค่นี้แหละ หนาวแห้งพี่น้องอยู่บ้าน ลมคักลมแน่เลย เฮ็ดกับข้าว
ขนาดนี้ตะเวน
บอกยังอึด
ยังไงก็ได้กินเพราะว่า แถวบ้านผู้เสียเสียเสีย
ว่านี่ ไปใส่ยังนี่ไปได้อยู่
ต้องตัดตอนยาวๆพี่น้องเวลาเรา
หาน้ำมันม่วน
อั่นเอาคำเข้า คุยเออคำเข้าคุยมันจั่งสิถูกผัก
ตุย
ถ้าเราซอยบางบาง
บ่ต้องถือต้นหนูถือแค่ต้นผัก
อืม
เมื่อนี่ขัวไข่นี่
อันคั่วไข่อืมนี่แต่เราต้อง
หัวไข่
เฮ็ดให้มัน ยาวๆไว้
อะไรไปเลย ไปไปซื้อเชียงในไก่มีอยู่สองก้อนเนาะ
เออ
มีอยู่สองก้อนห้าสิบบาทข่อยก็บ่เอาแม่ <laughs> ที่ว่าเฮ็ดอีหยังหรอวะ
ใกล้ๆบ้านบ่
เต็มหม้อพู้นเดะนี่พี่น้อง
อืม
บ่ธรรมดาเดะนี่
มึงเวียด ที่ขายแพงนะ
เอาอีหลีแล้วข่อยเลยบ่เอาแล้วบ่ถามเอาหน่อยเอาเอาอยู่บ่บ่อิ่มกัน
ต้นหอมกับผักชีลาวก็พอแล้วพี่น้อง
แม่น
อยู่
อืม
หอมแล้ว
สองก้อนเลย
อืม
เอาแม่นไก่ไปขัวว่าซั่นเนาะ
หัวไข่บ่
ไข่
ใส่ผักลงไปเลย อย่าลืมน้ำปลาร้าน้ำปลาร้านั่นเดียนใส่เราใส่ลงไปแล้วแต่หน่อยทายบ่ทัน
ว่ามันสิเป็นไอ้นี่แหม พวกไอ้
เอาละใส่
พวก ในมันมีการพวกไก่บ้าน
อืม ขาดบ่ได้ก็คือน้ำปลาร้าเนาะในเดือน
ตอนแม่น
แม่น
อืม
ข้างในไก่บ้าน
มันจั่งหอม คั่วไข่ล้านวิว เราก็ตีไข่มันแตกก่อน
เออ
เดี๋ยวให้ผักมันสุกจั่ง จั่งเอาลงเห็นบ่ไข่เป็ด อันนี้ไข่เป็ดพี่น้อง
มันจั่งเหลืองดี
อืมมันจั่งเหลืองมันจั่งหอม
โอ้ยผัวกับเมียทอดไข่มามา
อืม
บ่เฮ็ดแนวกินจักเทื่อมีแต่เนาะ
เดี๋ยวจะคนเนาะ
อืม
อืม อืม ล้างแป๊บนึง เดี๋ยวเบิ่งปฏิกิริยามัน
เดี๋ยวมันจักหน่อยมันข้นขึ้นเห็นเป็นแผ่นจักหน่อยก่อน
อืม อืม เออให้มันเป็นแผ่นให้มันนั่นก่อน
ตักไปพร้อมฟองไปพร้อม
ฟักไปพร้อมฟงไปพร้อม ก้อยหนูพี่น้องต้องฟักให้แหลกๆกระดูกมันจังเขาจัง
แบบละเอียดไปเลย
อืมคือจังก้อยกระป๋อมแม่พี่น้องใส่บักม่วงพร้อม
ก้อยกระป๋อม
อืมแต่ว่านี่ก้อยหนู
ก้อยหนู
อืม
โอ้ยเริ่มพักที่พักแต่ละแหน่ไม่เพิ่น
อุ
เบิ่ง้
ยแขนพี่น้อง
เห็นบ่ค่ะ เบิ่ง
อือหือ
อืม ใส่น้ำจักหน่อยพอดีล่ะพี่น้อง
อืมพอดีพอดี
บ่น้อยบ่หลาย
พอดีได้ซด ได้จ้ำ นี่เห็นบ่
เดี๋ยวมันสุกก่อนทั้งทั้ง ทั้งเทิงเขาก็คนลงนะ
อืม
มันสุกก่อน
ไว้
ขัวไข่
อืม
ขัวไข่ก้อยหนู อาหารอีสานบ้านเฮาพี่น้อง
เฮ็ดแปลก
อืม
ไปสี่หาคนเลย
ๆกินแต่หลายก็บ่อยาก
กินจะเนื้อกินจะอันนั้นหลายมันก็เบื่อเนาะ
เว้ย เบียร์หมูล่ะ
แม่แล้วมากมากเลยนี่
คั่วไข่นะ
อืม
ข้าวเดี๋ยวนึงแล้วไป
เมนูคั่วไข่
บ่วงให้มัน
นี่สุดยอด
เพื่อ
แค่นี้แหละพี่น้อง เสร็จเรียบร้อย
แล้วแล้ว
ถ้าเฮา
เฮ็ดขั้นโกงลงมา
แต่ว่าถ้าเฮามีวุ้นเส้นไหมนาเดียน
เอาใส่นะ
เออ ใส่วุ้นเส้นคือยังเลี้ยงปูไหม
ข้าวเดี๋ยว
แม่น
แต่ว่าเฮาเฮ็ด
ไป
เฮาเฮ็ดจั่งใดก็บ่แซ่บคือยังไปเลี้ยงปูเนาะ
อืมแม่น พอดีแล้ว
เลี้ยงปูตาไหมพี่น้อง อืมเขาเจ้าเฮ็ดนี่อุ้ยห่อใส่ถุงมานี่
แม่น
แซ่บแซ่บ
จักหน่อยนี่ก็เลี้ยงล่ะไปถ่ายเอา
อืม
เขาเจ้าเฮ็ดพิธี
ครับ พิธี โอเค เสร็จเรียบร้อย
เนี่ย
ตะกี้มัน
เดี๋ยวเราไปเมืองลาบหนู
ลาบหมู
ลาบหนูก้อยก้อย
พี่น้อง
หลายวันนี้มันเลยพากันไป
ก้อย ก้อยหนูนำกัน
ก้อยหนูพี่น้อง
ห่างแต่พูน
ดังเตาถ่านบ่
อืมอยากซิม
เดี๋ยวปอกหอมแดงพี่น้อง หัวหอม ให้น่ะซ้ำฟักมุนๆก่อน
เอาแหมใส่
เดี๋ยว น้ำมันกันนะ
มีกระดูกปะ
บ่แบบบ่มีดวกเลยแบบ
อืม
เป็นยังไง
ฟักอีก
บางแบบว่าคนมันมีบ่มีเขียวนะ
อืม
คือมีเขียว
ผู้เฒ่าเนาะ ผู้เฒ่าเด้ เดี๋ยวกระดูกไปฆ่าแขว อันนั้นเพิ่นก็ยากอีกละ เออ ยากอีกละ
อ๋อ
เอาครับ พี่น้อง
เอาถังใส่เนาะแต่แม่ใหญ่ๆก็มี
อื
เออ
มแล้วเราสิมาตำแบบก้อยไหมพี่น้อง
ไปยังเอาไปล้าง
ไปเอาถังมาย่างเอาไปถังมาขังปลาเดี๋ยวมาถิ่มนี่เด้
ก้อยก้อยแบบ กระป๋อม
เหม็นอีหยัง
โอ้โหปลาเข็งเดี๋ยวเสียปิ้งให้ยาย
เข็งมิแต่
มันไปเทศเทแบบ
เออเออละ
อืม
นี้เลย
ปิ้งให้แม่กิน
อืม
เทศสิ
เหม็นคือสิตายยังเทศนะ
ปลาเข็งปลาเข็ง
นะ
มาเร็วมาใส่ปลาเข็งกันนี่ เอาแนวมาใส่บักลาเร็วย่าง เดี๋ยวมาปบปบปบปีกันเลย ปิ้งให้แม่กินหน่อย
มือนักปิ้งก็ได้นะเดือน
มา
อืม
นี่ปิ้งเนี่ย
ค้างไว้ก่อน อืม
เอามาขังลูกแล้ว ล้างไว้ก่อน เอาน้ำมาใส่
ลุงเวทซื้อนั่นไม่เพิ่นแล้ว เพิ่นบ่ยากหรอก
ตัวใหญ่ค่ะ ตัวใหญ่ก็มี แม่นอยู่
มาด่างมาจะยังน้อย
ตำให้มันนวลๆมานี่พี่น้องตำให้กระดูกมันแตก อ่ะวิธีก้อยหนูเหมือนก้อยกระปอมหรือเปล่า
ติดก่อยไว้ใช่ไหม
เอาน้ำใส่แน่เอาน้ำใส่
<laughs>
ใส่หลายแล้วมันเต้นดอกเนี่ย
ยังไม่เห็นแนวเลย
นี่พี่น้อง
น้ำแบบละเอียด
ตำมันละเอียดแล้วนี่มันเริ่มละเอียดแล้ว
ตำเลี้ยงหอมมืออื่นเศร้ารถ
อืมแต่มึงนาโคตรตำได้หรอมันเนี่ย
พอดีแล้วพูดตาม
พอจะมาตามซอย
แล้วเดียนกับแกหอมเรียบร้อย
พอจะเป็นผู้ซิม
หัวมันใส่
อืม
ตามไปตามว่าเอาโคขึ้น
เอา
โคคือเกียงเบิด
พอละละ พอละละ
เอาใส่บ่หอมน่ะ
ตำโดนไหล
มันคือวันนี้นะ
ปรุงเคียงได้บัด
ปรุงเครื่องครับ
นี่นี่นี่
ปลาเด็กกันเป็นไห
ผักม่วงสม
มันสมคักเลย
อืม
จมข้าจะใส่หลายเลย
สมใส่ บ่ใส่ปันว่า
บ่ดูมันสมคักเด้นะซ้ำข่อยจนรับตา
บ่
ข่อยมักสมอีหลีเด้
นี่เอาไปเพิ่นตำ
อืม
เอายายลิงมาแต่ย่ามใดบัดคือบ่ปิดแห้งเลย
เอาน้ำตาลนะ
อืม
หอมไหม
หอมมากนะเดียว
อืม
พอละ
ว่าบ่
อืมพอแล้วหอมแดง
อืม
เงี้ยบ่ถูก
พริกผงพี่น้อง
อู้ไป
อืม พริกผง เฮ้ยผู้เฒ่ากินเลยนะจ๊ะ
เผ็ดเด้อ
เออพอดีส่วนหนึ่ง
น้ำก็จังใส่
พริกผงข้าวคั่ว
ผมก็ขัวหอมหอมใส่ไปแล้ว
เอาต้นหอมใส่วะ
ต้นหอมใส่น้ำบ่
บ่บ่ใส่
บ่ใส่ดอกเนาะ เอาแบบลูกทุ่งรส อืม
แล้วก็ระเบิดเด้อใคร เพิ่นปิ่งไข่เด้ โอ้
ไอ้ปิ้งเนาะ
ไอ้โย
บ่เคยเห็น ก้อยหนูบ่ เบิ่งกัน <laughs> ครั้งแรกเลยนี่
ก้อยไก่ก้อยปลาก็ได้คือกันเบิดล่ะ
ครั้งแรกเลยนี่
ไว้ใส่ ใส่น้ำปลาร้าพอนะ
ใส่นะ
ใช่ละเนาะปลาร้า
ติ
อ่า
อืม
ก้อย
ผมบ่ใส่ผมใส่แต่น้ำปลา
แต่ว่าอันคันบ่อยากให้มันสมแห้งเฮาเฮาเอาบัก ม่วงอะไรคั่นเกลือปั่นออกจักหน่อยสักคนก็ได้
อืม
เพราะบักม่วงมันสมแห้ง ก้อยไก่ก็ได้ถ้าเป็นไก่คั่นไก่นี่ไก่ปิ้งนี่บัดนี้เอาเนื้อเนื้อมันปิ้งแห้งๆนะเฮามาก้อยใส่จัง
บักม่วงส้มส้มพี่น้อง
โอ
ซี่ก็ได้
้ใส่เบิดห่อนี่ก็แซ่บเบิดห่อเด้
เอ้ยบ่
แต่หลายแซ่บหลายวะ
ใส่มันห่อบ่
แม่นดอก มันเหลียวมันเลียเลียนโพด
อืมเดี๋ยวแฟนคลับก็จะฝากมาให้จักสอบหนึ่งมาซั่นก็จะว่า
ใจหนึ่งก็สอบ
นั่งไปเสียบไฟเนี่ย
แต่แต่เบิดบ้าน
พอแล้วตำ
ฮะ
ใส่ หอมลงไปอีก
ใจหนึ่งก็สอบ
มา
ยังใบไฟว่าเกียบนึง
ไม่เอาไม่ได้เสีย
ยอกเข้าไปพี่น้องมานี่
มันเหียนร้อยแปด
อื้อหือ
คือสร้างรถมันหนาวว่าบ่ได้ใส่พัดลมเนาะ
สองร้อย
อืม
สองร้อยแปด
เด้อ เด้อจ้ะ
มันหอมก็ยังก้อยกระป๋อมเนาะ
จ้ะ
ก็เห็นย่ายให้อยู่น้ำรถ
ก็ก้อยกระป๋อมน่ะก็คือก้อยกระป๋อมแล้ว
แม่นแม่
แต่คือการกับก้อยกับปอม
ก็คือก้อยกระป๋อมแล้วนี่นะ
อยากก้อยไก่
กบ
แม่ว่า
กบย่างแห้งๆก็ว่าเฮ็ด
กบคือกันบ่
โกกับก้อยคือกันนี่แหละ
จังซี่ก็ก้อยก็สิ ก้อยคือกันนี่ล่ะ
อืม
ได้เบิดแต่ว่า
อืมได้หมด
ก็ตะปิ้งแห้ง
เอ้ยใส่หัวหัวหอมแดงมันก็จะหอม
ก้อย
เอาน้องๆให้เติม
ก้อยบักม่วงเด้อค่ะก้อยบักม่วง
ก่อนลีลาการตำ
ออกลีลาเนี่ยจักหน่อยพอ พอคั่ว
หัวหัวปลา
พอคั่ว
มาคั่วหัวปลา
พอคั่วเป๊กหลายแล้วก็เลยออกลีลานิดนึง
ลีลาออกนะ
นี่แหละออกอ่ะ
มีร้านหน่อยครับ คอปเตอร์
ครับผม คอปเตอร์ คอปเจอร์
อืม
คอปเตอร์ไปไกลแล้วบัดนี้
พี่เด็กกันนะ ตลาด
ใส่หลายแซ่บหลายบ่
ห่วยอย่าใส่เด้อ
แฟนครับเพิ่นสิมาอันให้อีกอยู่ดอกครั้งหนึง
เด้ โอ้ยโอ้ย
ระวังโลน
หล่นหมดเด้อ
เอาใส่
<laughs> ไอ้ตุ้มเจ้า
ใส่กัน
ผมแน่โลน พ่อละมันบอก
พ่อละเป็นบ่อนั่นพ่อละเนาะ
พ่อละใส่หลายมันสม
ใส่หลายมันเบื่อใส่กินบ่ได้
ชิมเมืองหน่อยซ้ำ
มะม่วงมันสมแห้ง
อืม
ถ้ามันสมแห้งสิเฮาคั่นเกลือออกซะก่อน
จวดปะ
ใส่หัวหอมหลายๆ
อืม
อันนั้นไหนน่ะว่าหัวหอม
ใส่หัวหอมหลาย
ใส่หลายแล้วแม่
พอแล้วปานนั้นแซ่บแล้ว
เป็นไงไหนขอชิมมั่ง
บ่สมไหม
บ่
ผสมก็ใส่อีก
บ่สมอ่ะ หืม
ทางนี้ใส่ปลาแดกไปเลยเด้
อันนี้ก็ใส่ปลาแดกคือกัน
อืมให้อีกมันบ่สม
ใส่อีกนั่นมองมันได้ถือ
สมได้สุดตุ้ยไปจำเบิ่น
อืม
กันมองมันได้ถือ
ยังไม่หมด
อืม
มันหมดเลยนี่ขาวๆ
ยังบ่ทันได้มองบ่ใส่กันยัง
ใส่อีกจักหน่อย
เดี๋ยวใส่ปลาแดกก็สิเป็นหยังเนาะ
อุ้ยเอาปลาแดกใส่มันก็เป็นหยัง เป็นหยัง
เป็นหยังเฮาก็ใส่ปลาแดกอยู่แล้ว
แต่ว่ามันก็นัวอยู่แต่ว่ามัน บ่สมนะ
เออ
อืม
เอามองมันบ่ถือก็ใส่
นำมันลงไป
เฮ็ดให้มันแซ่บๆเนาะ
ไปแซ่บๆมันสมๆมันออกสมเลย
เอาใบกระโดนมาห่อบานหนาว
คันคันผสมบ่แซ่บนะ
อืม แม่นครับ
ใบกระโดนมาห่อ
หอมจ้ะ หอมผักขะแยง
แม่นแล้ว ว่าสิแจกคนละทีละแสนสองแสนเนาะ <laughs> มันก็บ่ถูกแล้ว
แต่ตื่นไงเราจะไปได้กันวะ
อืม
ผู้ลูกได้ซื้อละผู้ละแสนแจกผู้ละแสนละแสน
เออ เอาที่เมืองนะครับ จวดปะ จวดบ่ปะเนี่ย
นัวบ่เอาบีใส่น้ำนั่น
เบิดสี่ร้อย
เอาบีใส่น้ำบ่ ไหน
สี่ร้อยสี่สิบอีกต่างหากข้างไว้สี่สิบบาท
เอาตัวไหนชิมไหม อืมพอ
มามา
พอครับ อืม โอเคพี่น้อง
เคยซื้อเลขปานนี้
แซ่บๆเหมือนกัน
ไม่ได้ซื้อหรอกวะ
กับบรรยากาศบ้านๆ โอ้ เวทปิ้งไข่พร้อมยกดาวเฮ็ดหยังอะ
คือเบิดเก้าเบิดสิบเบิด
ปลาแห้ง
ฮะ
เบิดเป็นพัน
ย่างปลาแห้ง
ใส่หมวกปานเจ้าอาวาสใช่ปะไม่ยืมหมวกเจ้าอาวาสมาหรอวะ
หนาวพี่น้อง
มันหนาวพี่น้องก็ต้องอืมอืม
อยู่เรื่องลมแห้งโพดไหม
อืม โอ้ปลาแห้ง
ปลาแห้ง
อือหือปลาน้อยๆย่างกิน
ลมแห้ง
กับ บักจวดแหมพี่น้อง จวดเข้าไปนั่นแหละ โอเคขอบคุณหลายๆที่ติดตามหน่อยพากิน ครับผมสวัสดีครับ
บ่ใช่
ก้อย